อ่ะสวัสดีครับญาติมิตรแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวเอกสิพามาแซ่บข้าวแลงครับ ต้มยำปลานิลนะครับ ผักสดๆกรอบๆน้ำพริกปลาทูครับ น้ำพริกตาแดงเนาะอ่ะบ่บ่หลายอย่างห่างครับมาลงมือแซ่บกันเลยครับ ก่อนหนึ่งก็ใส่น้ำพริกแล้วก่อน ของมันเนาะ นี่ อืม อืม ข้าวแลงครับ แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเนาะ อืม เจ้าครับ โอ้ย คักหลาย ต้มยำปลานิล อีสานเขาเรียกต้มสมเนาะต้มสมปลานิล สุดยอด อืมลองนะ ครับ อาจจะมีเสียงเพลงรบกวนจังหน่อยนะครับเด้อ หน้าบ้านเปิดเพลงไว้เนาะ พอดีรถขยะเพิ่นมา แซ่บครับพี่น้อง แซ่บจนแบบว่า ถ้ามีคนมาดึงหูออกตอนนี้ว่าสิ โอ้ยอย่ามาหยอกนะพี่น้อง แซ่บดี อืม แซ่บจนน้ำตาไหล อืม ไปกินข้าวแลงกันนะครับเด้อ ตามมีตามเกิด ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องบ่าวเอกพาแซ่บ มีหยังแซ่บๆกันสิ พากินนะครับเนาะ กินปลามันต้องระวังกลางจังหน่อยครับ แซ่บพี่น้อง อืมเอาโอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันนะครับ